สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะมาแกะสาระสำคัญจากข้อมูลที่ได้รับมานะครับ ว่าโดยเรื่องพื้นฐานเลยที่สำคัญกับชีวิตเราทุกคน ก็คือกายดีใจดีชีวิตดีเนี่ยทำยังไงให้ชีวิตเรามันแบบว่าสมดุล มีความสุข มีความหมายจริง ๆ ซึ่งข้อมูลที่เรามีนี่ค่อนข้างหลากหลายเลยครับ ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องสุขภาพกาย การดูแลใจ การทำความดีในแง่มุมต่างๆ แล้วก็พลังของการทำงานร่วมกันเป็นทีมหรือชุมชน ไปจนถึงหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาเลย ที่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางเรา เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะสกัดเอาแก่นคิดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ที่นำไปใช้ได้จริงจากข้อมูลเหล่านี้ มาดูกันว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง และจะช่วยให้เราสร้างชีวิตที่ สมดุล แล้วก็เปี่ยมสุขขึ้นมาได้ยังไงบ้าง โดยเราจะอิงจากแนวคิดและก็ตัวอย่างที่อยู่ในข้อมูลชุดนี้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มสำรวจไปด้วยกันเลย จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องพื้นฐานอย่างสุขภาพกายก่อนนะครับ คือข้อมูลที่เราได้มาเขาเน้นเรื่องความสมดุลมากๆ โดยอ้างอิงถึงหลัก ปัจจัย 4 นะครับ ปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพเราเนี่ย แล้วก็หลักสันโดษซึ่งก็คือความรู้จักพอดีพอดีในการบริโภค ไม่ใช่ว่าอดอยากนะ แต่คือไม่บริโภคจนเกินจำเป็นเกินไป มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะครับ จากข้อมูลเกี่ยวกับหลวงพ่อทัตตชีโว ที่ท่านสามารถควบคุมความดันโลหิตได้โดยไม่ต้องใช้ยาเลย แค่ปรับเรื่องอาหารการฉันให้มันพอเหมาะพอดี แล้วก็ควบคู่ไปกับการดูแลอารมณ์ให้สงบ ไม่เครียด ตรงนี้ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่ากายกับใจเนี่ยมันส่งผลถึงกันโดยตรงจริง ๆ แต่ขณะเดียวกัน ข้อมูลก็สะท้อนปัญหาที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของพระสงฆ์บางรูป ที่ท่านประสบปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อย่างเบาหวานหรือน้ำหนักเกิน คือส่วนหนึ่งก็มาจากอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายด้วยศรัทธานะครับ ซึ่งบางครั้งอาจจะ เน้นหวาน มัน เค็มมากไปหน่อย จนต้องมีการรณรงค์เรื่องการถวายอาหารเพื่อสุขภาพกันมากขึ้นเลยทีเดียว
อืมใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องความเชื่อมโยงกายกับใจนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ คือสุขภาพกายที่ดีมันก็ส่งเสริมให้ใจแข็งแรงไปด้วยนะคะ แล้วในทางกลับกันอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยก็ส่งผลต่อร่างกายโดยตรงเลย ในข้อมูลเขาใช้คำที่น่าสนใจนะคะว่าความเครียดความกังวล หรืออารมณ์ขุ่นมัวต่างๆ เนี่ยมันเหมือนเราสร้างพิษให้กับร่างกายเราเองเลยค่ะ และเครื่องมือสำคัญเลยที่ข้อมูลเน้นย้ำว่าช่วยได้มาก ก็คือสมาธิค่ะ หรือการทำใจให้สงบ การทำสมาธิเนี่ยเป็นเหมือนการให้กายและใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริงเลยนะคะทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่าน สงบนิ่ง ข้อมูลเขาอ้างถึงคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่ว่าการนั่งสมาธิเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ซึ่งมันก็สอดคล้องกับงานวิจัยสมัยใหม่มาก ๆ เลยนะคะ ที่พบว่าพอจิตเราสงบ สารเคมีในสมองก็จะสมดุล คือไม่หลั่งสารพิษที่ทำร้ายร่างกายออกมา ตรงนี้ก็ส่งผลต่อสุขภาพแล้วก็อายุขัยโดยตรงเลยค่ะ
โอ้โห แสดงว่าการดูแลกายกับใจเนี่ยแยกกันไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ เหมือนที่ข้อมูลเปรียบเปรยไว้เลยว่า ร่างกายเหมือนบ้าน ถ้าฐานรากแข็งแรง ตัวบ้านมั่นคง จิตใจซึ่งเป็นเหมือนคนอยู่อาศัย ก็ย่อมอยู่ได้อย่างสงบสุข งดงามได้ แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่ของเราเอง ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องเลยค่ะ ในทางพุทธศาสนาท่านจึงสอนให้พิจารณาปัจจัย 4 คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเนี่ย ว่าเราบริโภคสิ่งเหล่านี้เพื่อการดำรงอยู่ เพื่อให้ร่างกายนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างความดีต่อไป ไม่ใช่เพื่อสนองความอยาก หรือเพื่อประดับตกแต่ง อันนี้คือแก่นของสันโดษจริง ๆ ค่ะ คือความพอดีไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง แม้ร่างกายที่เขาว่ากันว่ากายะวาคืบกว้างศอก คือมีอยู่แค่นี้ไม่ได้ยั่งยืนอะไร แต่ก็เป็นสิ่งเดียวที่เรามีในภพชาตินี้สำหรับสร้างคุณงามความดี ต้องดูแลเขาให้ดีค่ะ
ครับผม พอเรามีฐานกายใจที่ค่อนข้างสมดุลแล้ว ก้าวต่อไปที่ข้อมูลชวนให้มองก็คือการเปิดใจ แล้วก็ลงมือทำความดี ซึ่งมีมุมที่น่าสนใจมากคือการไม่ตีกรอบการทำความดีไว้แคบๆ ไม่จำกัดความคิดตัวเอง อย่างในข้อมูลมีการเปรียบเทียบมุมมองเพื่อกระตุ้นให้คิดกว้างๆนะครับ หรือการมองบทบาทพระสงฆ์ที่ไม่ใช่แค่เรื่องพิธีกรรมอย่างเดียว แต่ท่านก็มีบทบาทในการพัฒนาสังคม พัฒนาจิตใจผู้คนในหลาย ๆ ด้านด้วย ตรงนี้เชื่อมโยงกันแนวคิดที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือ ดีให้หลากมิติครับ ข้อมูลเขาสรุปไว้ 4 ช่องทางหลัก ๆ ที่เราทุกคนทำได้ ไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ที่ไหน คือ 1 ก็คือทางกาย ลงมือทำสิ่งดีๆ ด้วยเรี่ยวแรงเราเองเลย เช่น ช่วยเหลือคนอื่น รักษาความสะอาดในที่สาธารณะ คือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็มีความหมายนะครับ 2 ก็คือวาจา เลือกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ เป็นประโยชน์ พูดความจริง ให้กำลังใจกัน หรือแม้แต่การสื่อสารดีๆ ในโลกออนไลน์สมัยนี้ ก็สำคัญมาก 3 คือทางใจครับ มีเจตนาดี คิดบวก ปรารถนาดีต่อผู้อื่น ให้อภัย ไม่ผูกโกรธ หรือแม้แต่การเอาชนะใจตัวเองให้ทำในสิ่งที่ดี อันนี้ก็เป็นการทำดีทางใจ แต่สุดท้าย 4 ก็คือทางปัญญาครับ การศึกษาเรียนรู้ธรรมะ หรือความรู้ที่เป็นประโยชน์ และที่สำคัญคือการฝึกสมาธิ เพื่อให้ใจสงบ เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง
สิ่งที่น่าสนใจมากใน 4 มิตินี้ก็คือ มันเปิดประตูให้เราสร้างบุญกุศลได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอมีเงินทองมากมาย หรือรอโอกาสพิเศษอะไรเลย การกระทำคำพูด ความคิด แล้วก็การฝึกฝนตัวเองเนี่ยล้วนเป็นหนทางแห่งความดีทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้สอดคล้องอย่างยิ่งเลยนะคะ กับหลักกุศลกรรมบท 10 ในทางพุทธศาสนา ซึ่งก็คือแนวทางการทำความดี 10 ประการนั่นเองค่ะ แบ่งง่ายๆก็เป็นทางกาย 3 อย่าง เช่น ไม่เบียดเบียนกัน ทางวาจา 4 อย่าง เช่น พูดแต่สิ่งดีๆมีประโยชน์ และทางใจอีก 3 อย่าง เช่น ไม่คิดร้าย ไม่โลภ ไม่เห็นผิด ทั้งหมดนี้คือการสร้างเหตุแห่งความสุข ความเจริญให้ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยค่ะ
อ๋อครับ พอเข้าใจแบบนี้แล้ว การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ชัดเจนขึ้นเลยนะครับ คือการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างอย่างสร้างสรรค์ เป็นกัลยาณมิตร หรือเพื่อนที่ดีต่อกัน รู้จักกาลเทศะ หรือที่เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ คือรู้ตัวว่ากำลังทำอะไร พูดอะไร คิดอะไร เหมาะสมหรือไม่ รวมถึงเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญมาก อย่างการรู้จักขอโทษเมื่อทำผิด และขอบคุณเมื่อได้รับความช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้มาสะท้อนคุณภาพจิตใจที่ดีงามออกมาจริง ๆ นะครับ แล้วก็ช่วยสร้างสังคมที่น่าอยู่ขึ้นด้วย ครับ ทีนี้จากเรื่องส่วนตัวขยับมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่ง คือเรื่องพลังของการรวมกลุ่ม หรือพลังหมู่คณะครับ ข้อมูลที่เรามีพูดถึงประเพณีทอดกฐินได้น่าสนใจมาก ว่าไม่ใช่แค่พิธีถวายผ้าประจำปีเฉยๆ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี การรวมพลังใจของผู้คน เป็นการยกย่องผู้ปฏิบัติดี แล้วก็ยังเป็นการฝึกฝนตนเองด้วย ทั้งฝ่ายพระภิกษุและฆราวาสที่ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดช่วงเข้าพรรษาเลย แล้วก็มีโครงการหนึ่งที่โดดเด่นมากเลยนะครับในข้อมูล คือเด็กดีวีสตาร์ที่ริเริ่มโดยหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อปลูกฝังคุณธรรมให้เยาวชน ผมทึ่งตรงที่โครงการนี้ไม่ได้แค่สอนเฉยๆ แต่ให้เด็กๆลงมือทำจริงเลย ในกิจกรรมที่เรียกว่ากฐินสำริด คือเด็กๆต้องรับผิดชอบตั้งแต่ติดต่อประสานงาน เตรียมงาน จนถึงเป็นผู้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเองเลย แสดงให้เห็นว่าอายุเนี่ยไม่ใช่ข้อจำกัดในการทำความดี แล้วก็รับผิดชอบเรื่องใหญ่ ๆ ได้ เป็นการสร้างผู้นำรุ่นใหม่ที่น่าชื่นชมจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ การที่หมู่คณะจะรวมพลังกันอย่างเข้มแข็งแบบนั้นได้เนี่ย มันมีหลักการอยู่เบื้องหลังนะคะ จากแนวปฏิบัติที่ปรากฏในข้อมูล โดยเฉพาะตัวอย่างจากวัดพระธรรมกายเนี่ย อาจจะสรุปหัวใจสำคัญได้ประมาณนี้ค่ะ 1 คือมีเป้าหมายร่วมที่ชัดเจน ทุกคนต้องเข้าใจแล้วก็เห็นภาพเดียวกันว่ากำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เช่น เป้าหมายสูงสุดคือการบรรลุธรรม หรือเป้าหมายเฉพาะของโครงการนั้นๆ 2 คือการแบ่งงานที่ชัดเจนแต่ใจรวมเป็นหนึ่งค่ะ คือมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามความถนัด ไม่ว่าจะเป็นพระโยม หรืออาสาสมัคร แต่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของงานร่วมกันทำเพื่อเป้าหมายเดียวกัน 3 คือวัฒนธรรมการช่วยเหลือเกื้อกูลอันนี้สำคัญมากๆเลย คือไม่ทิ้งให้ใครเหนื่อยคนเดียว หลักการที่ข้อมูลใช้คำว่า เห็นใครหนักช่วยเข้าไปเบา เห็นใครล้าช่วยเข้าไปเสริม เหมือนการทำงานของมือมนุษย์นะคะ ที่รวมพลังกันได้ แล้วก็แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองได้ด้วย และ 4 คือความสามัคคีและความเข้าใจค่ะ ต้องมีเมตตาต่อกันถ้อยทีถ้อยอาศัย ให้เกียรติซึ่งกันและกัน การให้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุกำลังใจ หรือการให้อภัยเนี่ย เป็นเหมือนกาวเชื่อมใจผู้คนไว้เลยค่ะ
โหพอฟังแบบนี้แล้ว เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า พลังของบุญคือความดีที่สั่งสมศรัทธาคือความเชื่อมั่นในเป้าหมาย และในกันและกัน แล้วก็ปัญญาคือความเข้าใจที่ถูกต้อง เมื่อสามสิ่งนี้มารวมกันในหมู่คณะที่มุ่งมั่นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยก็สามารถสร้างสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ อย่างที่ข้อมูลยกตัวอย่าง การสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ซึ่งต้องอาศัยพลังศรัทธา การร่วมมือจากคนจำนวนมหาศาลจริง ๆ ครับ ทีนี้เราลองหันกลับมามองเรื่องภายในใจ ซึ่งเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตกันบ้างนะครับ ข้อมูลมีส่วนที่ชี้ว่า คนเรามักจะมองโลกผ่านแว่นตาของตัวเอง คือมองในมุมที่ตนอยากมอง การตัดสินผู้อื่นจากมุมของเราอย่างเดียว มันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงเสมอไป สิ่งสำคัญกว่านั้นคือการหันกลับมาพิจารณา แล้วก็ฝึกฝนตนเองด้วยหลักทาน ศีล ภาวนา คือการให้ การรักษาความประพฤติ แล้วก็การฝึกฝนจิตใจ
อ๋อ ค่ะ ประเด็นนี้เชื่อมโยงโดยตรงเลยกับเรื่องกฎแห่งกรรมหรือวิบากกรรมนะคะ คือตามหลักพุทธศาสนาที่ปรากฏในข้อมูลเนี่ย ท่านเชื่อว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิต ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ดีหรือร้าย ล้วนเป็นผลมาจากกรรม หรือการกระทำที่เราเคยทำไว้นะคะ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน การเข้าใจหลักการนี้ไม่ใช่เพื่อให้เรางมงายนะคะ แต่เพื่อให้มีกำลังใจค่ะ คือเมื่อเจอเรื่องดีก็รู้ว่ามาจากเหตุดีที่เราเคยทำไว้ พอเจออุปสรรคก็เข้าใจว่าอาจเป็นผลของกรรมเก่า แล้วก็มุ่งมั่นทำความดีต่อไป ไม่ท้อแท้ แล้วก็ช่วยแก้ความเข้าใจผิดที่ว่าทำดีไม่ได้ดีได้ด้วย เพราะบางทีผลของกรรมดีอาจจะยังส่งผลไม่เต็มที่ หรือมีกรรมเก่าบางอย่างมาส่งผลก่อนนะคะ วงจรของการเกิด แก่ เจ็บ ตาย หรือวัฏสงสารที่เราเวียนว่ายกันอยู่นี้ ข้อมูลชี้ว่ามันขับเคลื่อนด้วยอวิชชา คือความไม่รู้จริงในความเป็นไปของชีวิตทำให้คนส่วนใหญ่หลงลืมเป้าหมายที่แท้จริงไป การมีบุญที่เราสั่งสมไว้นี่แหละค่ะ เปรียบเหมือนเสบียงแล้วก็แสงสว่างเลย ที่จะช่วยนำทางให้เราเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริงมากขึ้น แล้วก็มีกำลังในการก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ค่ะ
ครับ พลังของบุญนี่ถูกเน้นย้ำในข้อมูลหลายส่วนมากๆเลยนะครับว่ามีความสำคัญมากๆ เพราะว่า 1 คือเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของเรา ทั้งในปัจจุบันแล้วก็เมื่อละโลกไปแล้วด้วย 2 คือเป็นพลังงานพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังความสุข ความสำเร็จในด้านต่างๆ 3 คือความรู้สึกปลื้มหรือปีติยินดีที่เกิดขึ้นเมื่อได้ทำความดี หรือทำบุญเนี่ยมีพลังมาก สามารถชำระล้างความขุ่นมัวในใจเราได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สร้างความดีต่อไปได้ไม่สิ้นสุดเลย และที่สำคัญมากๆ คือ บุญต้องทำต่อเนื่องนะครับ เหมือนเราต้องเติมน้ำมันให้รถ หรือชาร์จแบตเตอรี่ให้โทรศัพท์นั่นแหละ เพราะบุญที่เราใช้ไปในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน มันก็ค่อยๆ พร่องไป ต้องหมั่นเติมอยู่เสมอ
ใช่เลยค่ะ และการจะรักษาใจให้อยู่ในกระแสของบุญ ไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์โลภโกรธหลง หรือความขุ่นมัวต่างๆ นั้น เครื่องมือสำคัญที่สุดก็คือสมาธิและสติค่ะคำว่าหยุดที่ข้อมูลอ้างถึงคำสอนของหลวงปู่สดวัดปากน้ำเนี่ยเป็นหัวใจเลยค่ะ คือการหยุดความคิดปรุงแต่ง หยุดใจที่มันวิ่งพล่านไปเรื่อย พอใจหยุดได้ นิ่งได้ มันก็จะว่าง สบาย แล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้น สามารถเห็นอะไรๆตามความเป็นจริงได้ค่ะ
ระลึกถึงคุณความดีของท่าน แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ โดยเฉพาะในโอกาสสำคัญสำคัญ ข้อมูลมองว่าเป็นการเชื่อมโยงคุณงามความดีจากอดีตสู่ปัจจุบัน แล้วก็ต่อไปในอนาคตด้วย มันไม่ใช่แค่พิธีกรรมเฉยๆนะครับ แต่เป็นการแสดงความขอบคุณต่อรากฐานของชีวิตที่เราได้รับมา ทั้งสิ่งที่จับต้องได้ แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็น อย่างเช่นอุปนิสัยดีๆ หรือแนวคิดดีๆ ที่สืบทอดกันมา เรื่องนี้ยังเชื่อมโยงกับหลักสัมมาทิฏฐิด้วยนะครับ คือความเห็นที่ถูกต้อง ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องเหตุและผล เรื่องกรรม แล้วก็ที่มาที่ไปของชีวิตเรานั่นเอง พอเราสำรวจข้อมูลมาทั้งหมดนี้ ก็เริ่มเห็นภาพที่เชื่อมโยงกันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่การสร้างฐานกายใจให้สมดุล เป็นจุดเริ่มต้นเลย แล้วก็ขยายไปสู่การลงมือทำความดี ในหลากหลายมิติไม่จำกัดรูปแบบ แล้วก็รวมพลังกับหมู่คณะ เพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ที่ใหญ่ขึ้นไปอีก และท้ายที่สุดก็คือการกลับมาดูแล แล้วก็พัฒนาจิตใจภายในของเราเอง ด้วยสติ สมาธิ ปัญญา แล้วก็การสั่งสมบุญอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ แก่นสาระสำคัญจากข้อมูลทั้งหมดชี้ไปในทางเดียวกันเลยนะคะ ว่าชีวิตที่สมบูรณ์แล้วก็มีความสุขอย่างยั่งยืนนั้น มันไม่ได้เกิดจากการทำอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่เกิดจากการบูรณาการสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน คือดูแลตัวเองก็ต้องดี ปฏิบัติต่อผู้อื่นก็ต้องดี มีส่วนร่วมสร้างสรรค์ชุมชน แล้วก็ไม่ลืมที่จะฝึกฝนพัฒนาจิตใจตนเองให้สูงขึ้นด้วย ทั้งหมดนี้ต้องเดินควบคู่กันไปค่ะ
ครับ เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ นะครับว่าสุขภาพหรือ well-being ที่แท้จริงที่เราแสวงหากันเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ความสมดุลและความสุขส่วนตัวของเราเท่านั้น แต่อาจจะหมายถึงศักยภาพที่ความสมดุลและความดีงามภายในของเรานั้น สามารถแผ่ขยายออกไป สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อคนรอบข้าง ชุมชน สังคม และอาจจะส่งต่อไปถึงคนรุ่นต่อๆไปได้อีกด้วย ก็นับเป็นโจทย์ที่น่าสนใจ ให้เราแต่ละคนนำกลับไปขบคิด แล้วก็ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะครับ